สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาที่กระท่อมต้นมะขามร้อยปีนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายขอกับต้นมะขามร้อยปีนะคะ คุณพี่ผู้โชคดีเคยบอกว่าให้ถูกมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้แอดก็เลยมาไม่พลาดนะคะแอดก็เลยมาให้คุณพี่เขาจุดธูปให้นะคะ เรามารอชมรอลุ้นนะคะ ว่าต้นมะขามร้อยปี จะให้ตัวเด็ดๆตัวไหนฝาก เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าได้นะคะ ถือว่าโชคดี ถือว่ามีดวงนะคะ ถือว่ามีบุญนะคะ ท่านผู้ชม
ทีละสามสิบสี่สิบ
จุดธูปเสี่ยงทายให้ในวันนี้นะคะ รอดูรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าจะได้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ที่จุดเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ จุดไม่อยู่ก็ไม่ต้องจุดหรอกค่ะ เพราะว่า
ลมแรง
ลมแรง ใหญ่ๆพูดพูดเอาวะ
จุดบ้านได้ ปวดความ
โกมแล้วโอมแล้วหอมแล้ว
อืม สูงด้วยเนาะ
โกมเสา
ทำไมจอมปลวกสวยนะพี่เนาะ โตรบต้นมะขามเลย
แต่ก่อนก็ไม่มี
แต่ก่อนไม่มีพี่
ไม่มี
อืม
เพิ่งขึ้นมา
เพิ่งขึ้นมาแต่ก่อนว่าไม่มี ขึ้นมาเยอะด้วยนะ รอบเลย วันก่อนคุณพี่ก็ได้เจ็ดสอง
บานมา
มีเสียบข้างล่างข้างบนได้ไหมพี่แล้วแล้วแต่ตรงไหนได้นะ ที่ส่องง่ายๆหน่อย ตรงนี้ก็ได้ จ้ะ อืม สาธุเด้อเนาะ ขอหลวงปู่หน่อย อืม
ลุงเอาหลวงปู่คนเจ้ามัวรัว เลขสมลาง
โอ้ยใบตูตรองตรองเลยเราเด้อ
จะ มีคนเจ้าละ
สามตัวตรองตรองเลยสาม
มัวจังหาม
มัวปิดจึงให้นะหลวงตา
จ้า
เอฟ ซี ชมโน
สาธุ
ต่างประเทศก็มี ในประเทศไทยก็มีนะให้หน่อยเด้อหลวงปู่เด้อ
โผล่หัวมาแล้วนะ
เคยไหมคุณพี่เคย เคยจุดไหมตรงนี้เคยจุดธูปเสี่ยงทายไหม
เคยอยู่จ้ะ
เคยอยู่อ๋อ
อ๋อเคยอยู่ใช่ไหมคะตรงนี้
เคยได้ไหม
ก็มีแต่
เข้าไหม
ผิดผิดตัวหนึ่งตรงนี้
ผิดตัวเดียว
จ้ะ
อ๋อ
หลวงปู่ไม่เคยให้มันจะจะหรอก
หลวงปู่
มีแต่ขึ้นหนึ่งแต้มลงหนึ่งแต้มอย่างนี้
ให้
อ๋อ
อืม
แต่คนมาไกลๆได้อยู่
คนมาจากทางไหนเนาะค่ะส่วนมาก
จากทาง ศรีเกตอุบลนี่แหละ
อ๋อมาบ่อยไหมคะ
จากสารคามมาอยู่มาประจำ
โอ้ งวดเมื่อกี้มาไหมคะ
ไม่ไม่เห็นมา
อ๋อไม่เห็นมาเนาะ
แต่ก็ไม่ไม่เจอมั้งไม่ไม่ได้อยู่
อ๋อไม่ได้อยู่เนาะ
อืม
จะไม่ได้อยู่ตลอด
ค่ะ ตัวไหนมาแล้วเนาะพี่
ได้ยังไงได้ห้าตัวเดียวพี่
รถลูกชาย
ลูกชายทะเบียนมีห้าบอก
ค่ะท่านผู้ชม
คือ
เลขสองก็มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเลขข้างล่างจะเป็นตัวอะไรต้องมารอลุ้นรอชมนะคะ
ไม่ขึ้น
เลขธูปเสี่ยงทายที่คุณพี่เจ้าของกระท่อมเป็นคนจุดนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ผู้โชคดีนะคะ บอกว่าเคยถูกมาแล้วหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม
อ๋อพ่อไหน
เป็นผู้ดวงดีแอดก็เลยให้จุดธูปเสี่ยงทายให้นะคะ
เตรียมมือแล้วก็ตะมู
อันนี้ เรีย
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขออยู่
ข้างล่างจะเป็นศูนย์
ขอเยอะแต่หลวงปู่ไม่ให้เยอะเลยเนาะ
ท่านแต่ไม่ให้
ข้างล่างมาเลยเนาะ
ศูนย์ศูนย์
ตัวที่สามนะคะจะมาแล้วนะคะ ธูปเสี่ยงทายก็ให้แม่นๆเนาะ
จ้ะ
ให้แม่นๆนะคะท่านผู้ชม
จะออกเลขศูนย์
งวดเจ็ดสองศูนย์ก็ธูปเสี่ยงทายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เข้าเต็มๆเลยนะคะสองตัว ตัวไหนเนาะนี่
แค่นั้นแหละ
ดำเนาะดำเนาะ
นะแค่นั้นแหละสองสี่สอง สองสี่เก้า
ตัวไหนนะ
สองสี่เก้า
โอ้ สองสี่เก้า เออตัวดำมากเลยเนาะแปลกเนาะ
จ้ะ
ดูเลขเก้าเขาเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ สองกับสี่เออพอ พอรู้เนาะ
พอ พอรู้ว่าเป็นเลขสองกับเลขสี่
จ้ะ
แต่เลขเก้านี่คือ
ดำ
ทำไม ตัวน้อยจัง
เนาะดำดำมากนะคะ
จ้ะ สองสี่เก้าหรือว่าสองสี่หนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชม
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ สองสี่เก้าสองสี่หก เนาะ
จ้ะสองสี่หนึ่ง ตกลงจะเป็นเลขเก้าหรือจะเป็นเลขอะไรนั่น
เก้านั่นแหละ เก้ามากกว่ามั้ง
น่าจะนะคะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
เก้าเจ๊ ไอ้ย อยู่แข็งเชิง
แอดจะส่องให้ดูชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งสองสี่เก้า
สองสี่เก้า นะคะท่านผู้ชม ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ